คนละ
อืม อ่ะเราจะดูระฆังแล้วจะไปดูไหนต่อปืนใหญ่ใช่ไหม
ปืนใหญ่
โอเคอ่ะ
อ่ะอุ้ย
อากาศดีมากอ่ะ ว้าว โอเค โอเค
ต่อไปเหรอ
อืม
ปืนใหญ่ อดีตเขาบอกว่าปืนเนี้ยเคยโดนยิงมาแล้วเขาก็เลยเอาไอ้ลูกปืนมาใช่ไหม
อืม อืม
ทีนี้มาดูดิ สังเกตดีๆ แล้วระหว่างว่าลูกปืนกับตัวกระบอกปืนอ่ะมันยัดกันเข้าไปได้ไหม
อ่ะเราไปดูใกล้ๆกัน
ไปไป
อ่ะเราเดินมาดูแล้ว เราดูนะ อันนี้ลูกมัน อันนั้นปากกระบอกมัน ดูซิมันต้องยิงไอ้ลูกนี้
นี่ไง มันเท่ากันที่ไหน
อืม สรุปมันเขาทำโชว์ไว้อย่างเดียว
ถูกแต่มันสวย
ยิงไม่ได้
เนี่ย
ฮะอะไรนะ
มันสวย
อ๋อ ต้องมา
เออมันไม่มาไม่ได้ไม่มานะ
โอเคเอ้ยแต่สวยจริงจังดูดิ
นี่ไม่ต้องดูอะไรมากดูโซ่ดูแค่โซ่
อ๋อ อ่ะดูโซ่ ไม่ดูแค่รอดูอะไร เมื่อกี้ ข้างในนั้นน่ะเขาไม่ให้ถ่ายรูปอะเสียดาย สวยมากอะ โอเค ไป ดู ว้าว บาย อากาศดีเนาะ